แก้วสรรชำแหละระเบียบราชทัณฑ์อุ้มทักษิณรอดคุกก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้นะครับที่ระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้หลายๆคนนะครับกำลังไปนะครับ เขาเรียกว่าไปอ้างนะครับถึงพรบราชทัณฑ์ฉบับเนี้ยตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ปี 60 แล้วต้องปี 63 เนี่ยมีกฎออกมาก็ต้องบอกก่อนนะครับแยกเป็นส่วนๆนะครับพรบราชทัณฑ์ออกมาตั้งแต่ปี 60 แต่พรบราชทัณฑ์ยังไม่ได้บังคับใช้มีการบังคับใช้และก็มีการออกกฎระเบียบนะครับออกกฎนะครับราชทัณฑ์ออกกฎราชทัณฑ์นะครับปี 63 แต่ 64 เนี่ยครม.ปัดตกแล้วเพิ่งจะมาออกระเบียบราชทัณฑ์ในปี 66 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่าพรบนะครับที่ออกมามันออกมาตั้งแต่ตอนนู้นไม่เกี่ยวครับเขาไม่ได้พูดถึงพรบเขาไม่ถึงกฎกระทรวงแต่เขาพูดถึงระเบียบราชทัณฑ์พรบออกมาถูกต้องแล้วจุดวัตถุประสงค์ของพรบถูกต้อง กฎ นะครับกฎกระทรวงก็ออกมาถูกต้องแล้วแต่ระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่ ความชัดเจนความข้องใจความสงสัยว่าไอ้ระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยออกมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ใครหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยที่ออกมาแล้วคุณสมบัติของนักโทษที่กำหนดเนี่ยนะครับคนที่เป็นคนกำหนดคนที่เป็นคนตัดสินใจคือคณะกรรมการและคำถามคือวันนี้ประชาชนสงสัยมากนะครับว่า นักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันย้ำนะครับนักโทษทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นนักโทษที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมอย่างนั้นเลยครับ เห็นรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นคนบอกไว้ว่า นะครับคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับของทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นคดีของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันคือภัยสังคม มันคือการทำให้ผลเสียหายกับประเทศโดยตรง มันคือการทุจริตคอร์รัปชันโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่วันนี้นะครับหรือใครจะบอกว่านักโทษชายที่ชื่อทักษิณที่โดนตัดสินคดีเนี่ย ไม่ใช่คดีทุจริตคอร์รัปชันลองไปดูที่ครับว่าศาลตัดสินนะครับทั้งหมด8ปีเนี่ยของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณเนี่ยมันคือการคดีทุจริตคอร์รัปชันในหน้าที่หรือเปล่า ถ้าใช่คนที่มีโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันไม่สมควรจะได้นะครับเอื้อกับระเบียบนี้ระเบียบนี้ไม่สมควรไปเอื้อให้กับนะครับนักโทษที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชัน เพราะคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันคือทำให้ประเทศเสียหายแก้วสรรชำแหละนะครับระเบียบราชทัณฑ์อุ้มทักษิณรอดคุก แก้วสรรอติโพธิชำแหละระเบียบราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 หรือคู่มือเอื้อให้ทักษิณชินวัตรต้องติดคุกฟันธงนอนนอกคุกบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ได้ถ้าอธิบดีกรมราชทัณฑ์อยากติดคุกเชิญเลยวันที่ 21 ธันวาคม 256 รายงานข่าวแจ้งว่านายแก้วสรรอติโพธิอดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ได้ออกบทความหัวข้อ คู่มือช่วยนักโทษไม่ให้ติดคุกไขข้อสงสัย7คำถาม7คำตอบเกี่ยวกับระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 เป็นการเร่งรัดตกหล่นสาระสำคัญ และเปิดช่องให้คณะกรรมการคัดเลือกใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาว่านายทักษิณจะเข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ โดยใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำได้หรือไม่ถามถ้าพ้น120 วันไปแล้วนักโทษชายทักษิณจะนอนโรงพยาบาลตำรวจต่อไปได้อีกหรือไม่ตอบระเบียบบอกไว้ว่าถ้ายาวนานกว่าถึง90 วันให้ผบ.เรือนจำรายงานอธิบดีราชทัณฑ์ถ้าถึง120 วันให้อธิบดีรายงานถึงรัฐมนตรีบทบัญญัติอย่างนี้ผู้รับรายงานจะทำแค่ลงนามทราบเท่านั้นไม่ได้เพราะนี่เป็นการมอบหมายหน้าที่ให้ทำการตรวจสอบอย่างจริงจังว่านักโทษชายทักษิณป่วยจริงหรือไม่เรื้อรังหนักหนาถึงขั้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ดูแลไม่ไหวจริงหรือไม่ ถาม ถ้าเขาไม่ยอมตรวจสอบจะเกิดอะไรขึ้น ตอบถึงจุดนี้อำนาจการตรวจสอบทั้งของนายกรัฐมนตรีของคณะกรรมาธิการสภาขององค์กรอิสระทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและปปช.ก็มีความชอบธรรมที่จะล่วงเข้าไปตรวจสอบการใช้อำนาจดุลยพินิจได้อยู่แล้ว และจะอ้างสิทธิ์ตัวของนักโทษมาปกปิดข้อมูลการตรวจสอบไม่ได้เลย ถามถ้ากลัวการตรวจสอบก็ต้องหาทางใช้ช่องทางใหม่จะได้ไม่ต้องกลับไปนอนคุกตอบ2ช่องทางแรกก็คือพักโทษกับอภัยโทษในข่าว5 ธันวาเรื่องพักโทษนั้นไม่เข้าเงื่อนไขเหลือรอลุ้นอภัยโทษที่กลับไม่มีชื่อในประกาศ ดังนั้นพอวันที่6 ธันวาจึงเกิดช่องทางใหม่ตามขึ้นมาเลยนั่นก็คือการออกระเบียบราชทัณฑ์ว่าโดยการคุมขังในสถานที่นอกเรือนจำที่ควบคุมถึงการให้นักโทษไปอยู่ที่พักอาศัยได้ ถามระเบียบนี้เขาออกมาเพื่อนักโทษชายทักษิณจริงหรือไม่ เพราะเรื่องคุมขังนอกเรือนจำนี้มีกฎหมายใหม่รองรับไว้ตั้งแต่ปี 2560 กฎกระทรวงก็ตามมาในปี 2563 ซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาจะวางแผนช่วยกันมาตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วตอบ ผมไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นผมเห็นแต่ตัวระเบียบนี้เท่านั้นที่ดูแล้วน่าจะลนลานเร่งรัดจนตกหล่นสาระสำคัญไปหมดกฎกระทรวงปี 63 ระบุให้วางระเบียบการบริหารแนวทางปฏิบัติงานการปฏิบัติตัวของผู้ต้องขังแต่ละประเภทที่อยู่ในสถานที่คุมขังนอกเรือนจำทั้งหมดนี้จะต้องวางระเบียบให้เห็นชัดเจนเช่นถ้าเราจะเลือกเอานักโทษคดียาเสพติดมาฟื้นฟูให้อยู่ในวัดหรือมัสยิดแห่งหนึ่ง หรือถ้าจะเอานักโทษที่ร่างกายทรุดโทรมมาพักฟื้นในไร่ข้าวโพดที่วังน้ำเย็นเหล่านี้ต้องทำอย่างไรบริหารอย่างไรระเบียบอย่างนี้ต้องมีให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศแต่กลับไม่มีปรากฏในระเบียบ 6 ธันวาเลยมีกำหนดเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกนักโทษกับคุณสมบัติกว้างๆและขบวนการคัดเลือกเพื่อเสนอผบ.เรือนจำอนุมัติเท่านั้นมันชัดเจนว่าเร่งรัดตกหล่นจริงๆถามเขาจะเอาบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำได้ไหมตอบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งในข้อแรกนั้นกฎกระทรวงปี 63 ข้อที่ 8 ระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อออกระเบียบ 6 ธันวาแล้วอธิบดีจะต้องประกาศต่อไปว่าในแต่ละเรือนจำจะมีสถานที่คุมขังนอกเรือนจำที่ใดบ้างประเภทใดบ้างเช่นประเภทฟื้นฟูฝึกอาชีพผู้ติดยาประเภทเตรียมตัวก่อนพ้นโทษประเภทสถานพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรังและอื่นๆถามบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นประเภทไหนได้บ้างตอบไม่ได้ทั้งนั้นอาจจะรวมนักโทษคดีคอร์รัปชันทั้งเรือนจำคลองเปรมมาฟื้นฟูนิสัยให้เลิกคดโกงก็ได้หรือเพื่อเตรียมตัวก่อนพ้นโทษก็ได้พยาบาลก็ได้ที่สำคัญคือจะต้องเปิดรับนักโทษที่ผ่านการคัดเลือกแล้วเป็นการทั่วไป จะรับนักโทษเจ้าของบ้านคนเดียวไม่ได้ ผู้คนในบ้านก็ต้องย้ายออกให้หมดเพราะบ้านกลายเป็นที่คุมขังไปแล้ว ถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะประกาศตามกฎกระทรวงปี 63 ให้บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นสถานที่คุมขัง เพียงสถานที่เดียวจากนั้นคณะทำงานตามระเบียบ 6 ธันวาก็เลือกนักโทษชายทักษิณมาอยู่เพียงคนเดียวได้หรือไม่ตอบถ้าอธิบดีกับคณะทำงานอยากติดคุกก็เชิญเลยติดแน่นอนรับรองได้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือข้อมูลที่จะออกมานะครับก็หลายๆคนบอกว่าจะไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยก็คือแน่นอนครับว่ากฎระเบียบต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน ยังไม่ได้เป็นอะไรที่ฟ้างซึ่งแน่นอนครับก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเป็นปัญหาแน่นอนและการที่จะไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้สมมตินะครับว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าจริงคนที่บ้านจันทร์ส่องหล้าต้องออกหมดเพราะมันเป็นสถานที่คุมขังแล้วถูกต้องไหมและก็ต้องเอานักโทษคนอื่นๆไปด้วยแต่ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าวันนี้ กฎระเบียบเนี้ย จะให้สิทธิ์กับนักโทษ ที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันมันสมควรหรืออันนี้คือประเด็นสำคัญและประเด็นใหญ่ที่ให้ประชาชนทุกคนลองได้ขบคิดประชาชนทุกคนลองได้ตั้งคำถามอยู่สิครับว่าวันนี้นะครับคนที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันส่งผลเสียหายกับสังคมเยอะแยะมากมายมันส่งผลเสียหายกับประเทศมากมายมันส่งผลอะไรหลายๆอย่างต่อประเทศนี่คือสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดที่ทั่วโลกก็ไม่ยอมรับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันแต่วันนี้ระเบียบราชทัณฑ์ตัวนี้กำลังจะเอื้อให้กับนักโทษที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันได้โอกาสที่จะไม่ต้องคุมขังนอกเรือนจำ มันจะสมควรหรือไม่ และมันจะทำให้วันนี้คนที่จะทุจริตคอร์รัปชันในอนาคตจะไม่กลัวการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่เพราะการทุจริตคอร์รัปชันนี่คือผลประโยชน์เข้าตัวเองล้วนๆเข้าตัวเองเต็มๆถ้าไม่โดนจับได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนจับได้ปุ๊บเดี๋ยวไปคุมขังไม่กี่เดือนก็ได้รับการลดโทษหรือได้รับการที่ครับได้ใช้ระเบียบนี้เพื่อไปคุมตัวนอกเรือนจำไปคุมตัวไม่ต้องอยู่ในเรือนจำเท่ากับวันนี้เป็นการสนับสนุนนะครับให้คนที่ทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าและคนที่ทุจริตคอร์รัปชันเป็นใครครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการนักการเมืองนะครับคนที่มีตำแหน่งทางนั้น การทุจริตคอร์รัปชันผมย้ำนะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันคือการที่ทำลายประเทศอย่างมากและวันนี้นะครับใครจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับ นักโทษชายที่ทักษิณนะเขาเป็นนายกรัฐมนตรีทำคุณงามประโยชน์ทำคุณงามความดีเอาไว้เยอะแยะมากมายไม่เกี่ยวครับทำคุณงามความดีก็ส่วนทำคุณงามความดีถามว่าวันนี้คนที่ทำงานคุณงามความดีแล้วมาทุจริตคอร์รัปชันกับประเทศได้เหรอครับมาทำการทุจริตคอร์รัปชันทำให้ประเทศเสียหายได้เหรอครับผมถามหน่อย คุณสนับสนุนนะคนที่ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศเหรอครับถามหน่อยนะครับ วันนี้คดีทุจริตคอร์รัปชันมันคือคดีที่ส่งผลกับประเทศโดยตรงเพราะฉะนั้นกฎระเบียบนี้ไม่สมควรจะให้นักโทษที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันที่ศาลตัดสินสิ้นสุดแล้วเนี่ย ได้รับเรื่องตรงนี้แต่ถ้าเกิดศาลยังไม่ตัดสินแต่ต้องคุมขังอยู่แล้วรอการตัดสินของศาลนะครับในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาแล้วมีการไป จำคุกนอกเรือนจำอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่นักโทษเด็ดขาดในคดีทุจริตคอร์รัปชันต้องสมควรอยู่ในเรือนจำเท่านั้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง